สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน และก็ FC ที่น่ารักทุกท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่าน ผู้ที่คอมเมนต์ที่น่ารักทุกท่านนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพี่ธนินบ้านกกแครายการกาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้สนับสนุนหลักอีกท่านก็เป็นปลาร้าแซ่บปักแดงนะครับ กาแฟสะเดิดครับ1กล่องมีอยู่15ซองสมุนไพร29ชนิดนะครับวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับพยากรณ์อากาศ <coughs> แถว จังหวัดชลบุรี ก็ อากาศก็คงความ ชุ่มชื้นนะครับมีบางแห่งบางที่นะครับมีฝนตก ไป ฝนตกพอหญ้างามว่างั้นนะครับก็ ยังไงก็ มันไม่ใช่หน้าฝนนะครับเป็นฝนตก ปรับเปลี่ยน ลดฝุ่นลงมานะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ชาวบ้านก็กำลัง จุดไฟเผาป่านะครับก็อันตรายนะครับก็ระวัง นะครับผิดกฎหมายด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> อุณหภูมินะครับที่จังหวัด ชลบุรีนะครับ สูงสุดอยู่ที่35องศา ว่างั้นครับถ้าเป็นไปได้นะครับ24องศาถึง35นะครับ อากาศก็ยังเย็นๆสบายนะครับแดดร้อนช่วงบ่ายๆนะครับ <coughs> พี่น้อง วันนี้ก็ออกทำการทำงานกัน เช่นเคยครับวันจันทร์ สตาร์ท การทำงานวันแรก ของสัปดาห์นะครับขออทานอภัยนะครับพี่น้อง <laughs> เป็นการ <coughs> ดื่มเรียวๆดื่มเห็นๆครับคือดื่มกาแฟสะเดิด ให้พี่น้องได้ชม แล้วก็พูดจากัน ระหว่าง <coughs> วัน <coughs> จันทร์นะครับทำงาน นั่งฟังการพูดกันจาการเฮฮา ถามทุก สุขทุกดิบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้นะครับ มีข่าวทาง ด้านพยากรณ์ก็ผ่านพ้นไปก็ข่าวทาง เศรษฐกิจ บ้านการเมืองก็มีมากมายหลายความคิดนะครับว่า ประเทศไทยจะเดินหน้ากันไปยังไง นะครับยังไงก็ต้องเดินหน้าครับ ถ้าถอยหลังยังไงผมก็ไม่สนับสนุนนะครับว่าไหมครับ <laughs> ทุกคนต้องเดินหน้าครับถ้าถอยหลังนี่ก็มีแต่ล้มอย่างเดียวครับนะครับคำว่า ถอยหลังนี่ห้ามเอามาใช้นะครับ กฎหมายตัวไหนนะครับที่จะ พยายามปรับแก้ไขก็ปรับแก้ไขกันไป ให้มันถูกต้องตามครรลองนะครับอย่าไป กดดันเรื่องกฎหมายประชาชนมากนะครับเพราะว่าประชาชนคนไทยของเราคือเป็นเจ้าของประเทศทุกท่านนะครับไม่ใช่ว่า คุณ มี อำนาจแล้วคุณมาตัดสินใจ ได้คนเดียว เอาอำนาจเป็นใหญ่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เชื่อ สิบอกให้ <laughs> ครับ ก็ยังไงพี่น้อง เดินทางกันทำงานตอนนี้เวลาก็ประมาณ2 โมงนะครับ วันที่19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะครับ มุ่งหน้ามุ่งตาการทำงานนะครับสำหรับคนที่มีงานทำอยู่นะครับสำหรับคนที่ ตกงานอยู่ก็ ไม่รู้จะทำไงครับ ทำใจเถอะบัวผันก็ทำใจนะครับ แต่ก็พยายามหาการหางานทำกันอยู่นะครับทุกท่านก็ จะนิ่งดูดายนะครับ มองหางานที่เราถนัดงานที่เราถนัดไม่มีแล้วก็หางานอย่างอื่น เข้ามาเสริมพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันไปก่อนนะครับอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอผมเคยเห็น นัก เศรษฐีนะครับท่าน ก่อนที่ท่านจะ แว่นทำไมเอียงๆนะก่อนที่เขาจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับเขาก็เริ่มต้นจาก ศูนย์ความคิด <coughs> ความคิดของเขาพัฒนา สู่ เริ่มต้นจาก0 บาทนะครับพัฒนาสู่มีตังระดับพันล้านนะครับ มันอยู่ที่ความคิดของเราบางทีมีไอเดียเกิดขึ้นมาไม่แน่ไม่นอนครับนิดเดียวนะครับ ปังๆขึ้นมาได้นะครับพี่น้อง ก็ ตั้งใจนะครับคิดบวกเข้าไว้นะครับ อย่าคิดลบนะครับ คำว่าบวกคือมีแต่เพิ่มนะครับลบก็มีแต่ลดนะครับพี่น้องนะครับคิดบวกเข้าไว้นะครับ บวกเมื่อไหร่ จะมีน้ำเมื่อนั้นนะครับนั่นแหละครับบวกภาษาอีสานก็เรียกว่าที่ บ่อเล็กๆนะครับ <coughs> บวก โดยรวมก็เรียกว่า <coughs> เพิ่มพูนนะครับ แต่บวกภาษาอีสานแปลว่า บวกน้ำบวกน้ำนี่คือจะเป็น บ่อน้ำเล็กๆนะสมัยก่อนนะครับเป็น ที่ ว่าควายนะครับ <coughs> ไปกินเนื้อเอ็มหญ้าแล้วก็จะมีน้ำขังที่บ่อ ก็ไปกินน้ำ กับ มี ความสุขในช่วงบรรยากาศทางภาคอีสานนะครับ กับพี่น้อง บ่ฮู้สิเว้าอีหยัง ร้องเพลงให้ฟังดีกว่ามั้งนะครับ <laughs> ครับ ก็ วันนี้ก็ทักทายกันนะครับ พี่น้องก็เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องครับ เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องธานินท์กาแฟสะเดิด ด้วยนะครับ พี่น้องถือว่าสนับสนุนช่องเล็กๆนะครับ แรงผลักดันให้กำลังใจกันเผื่อมีคลิปเด็ดๆคลิปดีๆคลิปโดนๆนะครับ ผมจะ มานำเสนอนะครับทำให้พี่น้องได้รับชม ได้รับฟังได้ดูเพื่อความบันเทิง นะครับ คลิปช่องนี้ไม่มีคำว่าซีเรียสนะครับ มีแต่จริงใจนะครับ พี่น้อง <coughs> ช่องนี้ <coughs> จะพาเพลิน <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ตรงนี้จะพาเพลิน เป็นช่องโดยรวมนะครับ เจออะไรก็ถ่ายที่น่าสนใจ หรือว่า สนใจเล็กสนใจน้อยก็ถ่ายลง ให้ พี่น้องบางท่านก็ชอบแบบนี้ บางท่านก็ชอบแบบนี้ บางท่านก็ชอบแบบ อย่างว่าครับหลายหลากหลายสไตล์นะครับ การถ่ายนะครับ บางทีไปเจอชาวบ้านทำนู่นทำนี่ชาวบ้านกำลัง เกี่ยวข้าวก็บ้านกำลัง เก็บมันก็ชาวบ้านไปเที่ยวตลาดนัดไปซื้อของตลาดนัดตลาดนัดมีของขายอะไรมั่งในจังหวัดชลบุรีในเขต แถวบ่อวินเขต ในหลายเขตนะที่มีโอกาสได้ไปก็ จะ พยายามนำเสนอให้พี่น้องนะครับ ได้ <coughs> เห็นความเคลื่อนไหวในแต่พื้นที่แล้วก็เห็นในความเคลื่อนไหวในแต่อาชีพของแต่ละท่านว่า เขาทำแบบนี้นะขั้นตอนการทำของกินแบบนี้อะไรแบบนี้ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นบางท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง ธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ รักทุกท่านครับ ขอบพระคุณมากครับ สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดี